กันตนารับฝากรถ ฮอนด้าลีดอยู่ไหนอ่ะ อ๋อโอ้ยไม่ใช่คันนี้ อ๋อนี่4 วัน 80 บาท โอเค ลองลั่นเลยนะเจ้าลีดโอ้ย4 วัน 80 บาท ฮอนด้าลีด ไปต่อ อีก35 กิโล โอ้ใหญ่นั้นลืมพาสปอร์ตไม่ทับพาสปอร์ตหล่น หายแล้ว กลับบ้านไม่ได้ไปอ่ะ
เสียใจนำจ้าปิดแล้ว
ใหญ่เอ้ ย ทำพาสปอร์ตหล่น